สวัสดีครับและขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยแบบ bad boy หน่อยนะไอ้สัตว์เนี่ยเป็นไง bad boy ป่ะ <laughs> เพราะวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่อง bad boy ของทางด้านพิสตันนั่นเองว่าเฮ้ยยุคนั้นมันเป็นใครแล้วทำไมฮะทำไมมันถึงถูกเรียกว่า bad boy รวมถึงมี ห้า คนฮะเราจะไล่ไปทีละชื่อเลยว่า ห้า คนในนั้นมันเป็น bad boy ยังไง เดี๋ยวเราลองไปฟังเรื่องนี้กันดูนะครับ แล้วถ้ามาฟังช่องผมนะครับ จะขอขอบคุณมากถ้าใครไปอุดหนุนเสื้อ Basketball นะครับ ไม่ใช่เสื้อ Basketball สิ เสื้อยืดลาย Kobe Bryant ทั้งสีขาวแล้วก็ดำ ถ้าใครสนใจเนี่ย ก็เลื่อนลงไปใต้ description ด้านล่างนะครับ มีลิงก์ไปถึง Facebook แล้วก็สามารถ inbox มาหาทางด้านแอดมินได้เลยครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์รวมถึงช่วยกด subscribe ให้ถึง ห้าพัน เร็วๆด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย ถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นนะฮะ ผมว่าไม่น่ามีใครชอบทางด้าน Detroit Pistons แน่ๆ ถ้าไม่ใช่แฟนของ Detroit เอง เรียกได้ว่าฉายาเนี่ยคือ Motor City Bad Boys เลย หรือว่าเป็น Bad Boy แห่งเมือง Piston เนี่ยแหละครับ และด้วยการเล่นที่แบบว่าทั้ง physical นะ ทั้งรุนแรง การ defense ที่มันแบบบ้าบิ่นมากๆ การป้องกันเนี่ยมันทำให้หยุดยากมากครับ ในปี แปดเก้า แล้วก็ เก้าสิบ ครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็น NBA Championship ทั้ง สอง ปีด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหดเอาเรื่องนะโหดเอาเรื่องไม่ใช่แค่นิสัยนะครับ แต่ว่าการเล่นของพวกเขาเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกัน โดยเฉพาะการเข้ามาของโค้ชอย่างชัคเดลี่ที่เรียกได้ว่าเราต้องอยู่ทางด้านจอแดนฮะ Jordan Rules เลยเกิดขึ้นมา ผมว่าหลายๆ คนเคยได้ยินนั่นก็คือการหยุดยั้งจอแดนแหละ เขาบอกว่าจอแดนเนี่ยไม่จะไม่มีทางผ่านทีมพิสตันของเขาไปได้แนวไปได้อย่างแน่นอนนะ ถ้าเจอ Jordan Rules นี้ไปเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ทางด้านชัคเดลี่โค้ชของพิสตันนะฮะได้ตั้งขึ้นมาในตอนนั้น และแน่นอนครับว่ามันคงไม่แปลกว่าจะเป็นที่พูดถึงเนาะ เนื่องจากเล่นโหด เล่นเก่ง แล้วก็การได้แชมป์ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ฮะ แล้วการที่มันดังขึ้นมาได้อีกทีเนี่ย เพราะว่าการที่ในช่วงนั้นนะครับเลเกอร์แล้วก็เซลติก โอ้โห คือเหมือนมาเฟียเอามาเอาแชมป์มาให้กู เอาแชมป์มาให้กู แต่ว่าทางด้าน Detroit Pistons ครับ ก็สามารถเอาชนะไปได้นั่นเองในปี แปดแปด แปดเก้า แล้วก็ แปดเก้า เก้าศูนย์ นะครับ โดยที่ในปี แปดแปด แปดเก้า เนี่ยสามารถจบด้วย record หกสิบสาม แล้วก็แพ้ไปเพียง สิบเก้า เกมเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะตำนานของพิสตันของจริง ซึ่งที่ผมบอกว่ามันโหดก็คือในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ รวมกันแล้วเนี่ยทางด้านเซลติกแล้วก็เลเกอร์รวมกันเนี่ยได้ถึง แปด แชมป์นะครับ แต่ว่าทางด้าน Detroit Pistons มาหยุดความร้อนแรงเอาไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจะมี ห้า คนครับ แล้วก็ ห้า เหตุผลว่า เฮ้ย ไอ้พวกเนี้ยทำไมถึงถูกเรียกว่า bad boy แล้วพวกเขามีหน้าที่สำคัญยังไงของแต่ละคน มาถึงคนแรกครับ นั่นก็คือทางด้านจอห์นเซลลี่นั่นเอง เขาอยู่กับพิสตันเนี่ยในปี หนึ่งเก้าแปดหก ถึง หนึ่งเเก้าเก้าสอง แล้วใส่เบอร์ ยี่สิบสอง ครับ ตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยคือเซนเตอร์แล้วก็ power forward นั่นเอง โดยที่เขาเนี่ยสูงเพียงแค่ หก ฟุต สิบเอ็ด เท่านั้น แต่ว่าเขาได้รับฉายาว่า Spider ฮะ เพราะว่าเขาเนี่ยเล่นเกมใต้แป้นเก่งมาก ยิ่งในเรื่องเกมรับเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าขั้นเลยทีเดียว โดยเฉพาะซาลี่นะฮะ เขาเป็น defensive core ใต้แป้นของ Detroit อย่างแท้จริง เพราะว่าเขานะครับอยู่อันดับ หก ของ Piston All Time Leader in Block Shot ด้วยนะฮะ แต่เอาจริงแล้วเนี่ยทุกๆคนอาจจะคิดว่าทางด้านจอห์นเซลลี่เหมือนคนอื่นๆในทีม Piston bad boy โหดขาเถื่อนไม่ใช่ฮะ จริงๆแล้วทางด้านจอห์นเซลลี่เนี่ยไม่ได้เหมือน Laimbeer ไม่ได้เหมือนรอดแมนนะฮะ แล้วความ aggressive ของเขาเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนอกเกมมากนะ แต่ว่าที่มัน aggressive เนี่ยคือในเกมฮะ การป้องกันของเขา การบล็อกของเขาเนี่ยแหละฮะ คือความโหดที่ถูกเรียกว่า bad boy นะ แล้วก็ทางด้าน Bleacher Report เนี่ยเขียนว่าการที่เขาเป็น bad boy คือการที่เขา dominate ใต้แป้นได้โหดมากๆ ทั้งเกมบุกแล้วก็เกมรับนั่นเอง เอาจริงเนี่ยเหมือนมีข่าวออกมาว่านะฮะทางด้านเซลลี่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่มีจิตใจดีฮะ แล้วก็เป็นเหมือน glue guy ของทางด้านพิสตันในยุคนั้นว่าแบบเอ้ยไอ้หนุ่มไม่เอานะอย่าทะเลาะกัน แล้วก็แบบว่าคอยเชื่อมความสัมพันธ์หรือว่าสัมพันธไมตรีของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนี่แหละฮะ อันนี้คือหน้าที่สำคัญของจอห์นเซลลี่เลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกเลยฮะ การเล่นของเขาก็ยังคง aggressive จนถูกเรียกว่า bad boy อยู่ดีในการเล่นในสนามนะ คนที่ สอง ครับ นั่นก็คือทางด้าน Isiah Thomas นั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยอยู่กับพิสตันตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เลยทีเดียว เขาใส่ยูนิฟอร์มเบอร์ สิบเอ็ด ครับ แล้วก็เล่นตำแหน่ง point guard ผมว่าหลายๆ คนคงรู้จักดีฮะ แต่ว่าทาง Bleacher Report เนี่ยบอกว่า เฮ้ย อย่าให้ตัวเล็กๆที่คุณเห็นเนี่ยมันหลอกคุณได้นะเว้ย เพราะว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ ทางด้าน NBA เนี่ยได้เลือก Isiah Thomas เป็นหนึ่งใน top ห้าสิบ ครับ ของผู้เล่นที่ดีที่สุดใน NBA นั่นเอง และแน่นอนว่าเขาเนี่ยก็ยังเป็นกัปตันทีมของพิสตันด้วย รวมถึงเขาเนี่ยแหละครับ เป็นคนที่คอย instrument หรือว่าแบบว่าคอยจัดการทุกอย่างบนคอร์ต เพราะว่าเป็น point guard ก็ไม่น่าแปลกนะฮะ แต่ว่าเขาเนี่ยได้รับการยกย่องมากๆ ทั้งการเล่นในเกมนะ การคุมจังหวะเกมต่างๆ เรียกว่าทางด้าน Isiah Thomas เนี่ยดีเป็นเลิศเลยทีเดียว แต่แน่นอนครับ ด้วยการขึ้นชื่อว่าเป็น bad boy ใช่ไหม เขาสูงเพียงหกฟุตสองนะ แต่ว่าเขามี intensity ในการเล่นเกมเยอะมาก รวมถึงเขาไม่ยอมที่จะโดนบูลลี่ฮะ เขาไม่ยอมแพ้ใคร อันนี้คือ identity ของเขาเลยจริงๆ รวมถึงการที่ทางด้านเขานะครับ ตอนอยู่กับดีทรอยต์คือ เวลาที่มีเรื่องเมื่อไหร่เนี่ย เวลาที่ไม่ว่าเขาจะไม่มีเรื่องนะ ไม่ได้แบบเป็นคนมีเรื่องเอง แต่ถ้ามีเรื่องเมื่อเมื่อไหร่นะฮะ ทางด้าน Isiah Thomas ฮะมักจะอยู่กลางวงเสมอ นั่นแหละฮะ คือจุดที่แบบว่า เฮ้ย โอ้โห ทั้งมีความเป็นกัปตัน ทั้งแบบว่าอยากปกป้องเพื่อน และแน่นอนฮะ ความเถื่อนของเขามีมากเหลือเกินฮะ และเรื่องหนึ่งที่ทางด้าน Bad Boy Era หรือว่ายุค Bad Boy ของ Piston ได้สอนทางด้าน Isiah Thomas ไว้นะครับ นั่นก็คืออย่ากลัวฮะ อย่ากลัวที่จะสอยหมัดแรกเข้าสู่คู่ต่อสู้นั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่ทางด้าน Bleacher Report เขียนมาขนาดผมอ่านเนี่ย ตอนแรกผมก็ยังแบบ ฮะ ถามจริง อันนี้คือสิ่งที่ทางด้าน Isiah Thomas ได้จากยุค Bad Boy หรอ แต่จริงๆแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ ว่าเขาคือหนึ่งคนของ NBA ที่เป็น point guard ในตำนาน แล้วก็หลายๆ คนยังให้ความชื่นชอบ รวมถึงศึกษาการเล่นของเขาอยู่ด้วยนั่นเองฮะ มาถึงคนที่ สาม ครับ ที่เรียกได้ว่าเถื่อนดิบไม่แพ้กัน นั่นก็คือทางด้านริกมาฮอนนั่นเอง ซึ่งเขาอยู่กับพิสตันเนี่ยในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้วก็อีกช่วงคือ หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ เขาเล่นเซนเตอร์แล้วก็ power forward เช่นกันใส่เบอร์ สี่สิบสี่ นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านริกมาฮอนฮะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน bad boy ในตอนนั้นเลย เพราะว่าอะไรฮะเขาไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เก่งอะไรมากมายฮะ ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยทำให้เขาคิดว่าเฮ้ยในเมื่อตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความเก่งทางด้านกีฬามากขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งใน NBA นะ หมายถึงถ้าเทียบใน NBA เองเนี่ยเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้น เพราะฉะนั้นฮะสิ่งที่เขาทำได้คือความ physical ฮะร่างกายที่แบบว่าเอาวะมาชนกับกูมา อันนี้ฮะคือทางด้านริกมาฮอนซึ่งทางด้าน Bleacher Report ได้ย้ำไว้อีกครับว่าการปฏิบัติตัวทั้งในสนามและนอกสนามของเขาเนี่ยคือห่วยแตกมาก แล้วก็เป็นความหายนะชั้นดีของทางด้าน Piston Bad Boy เลยทีเดียว และหลายๆ คนถ้าเปรียบเทียบนะครับ ทางด้าน Dennis Rodman จะหามจะบ้าอะไรยังไงก็ตาม แต่ว่าผมว่ามันคือความติสด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่ามาฮอนไม่ใช่ฮะ ความมาฮอนเนี่ยหลังจากที่ทางด้านเขาเนี่ยได้จบกับ Motor City Bad Boy แล้วใช่ปะในปี สองพันแปด ครับ ทางด้านมาฮอนเนี่ยได้เป็น Assistant Coach ของ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ฮะ ทางทีม Detroit Shock นะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยต้องเจอกับทีม Los Angeles Sparks ครับ แล้วทีนี้มันเกิดการทะเลาะกันครับ ขึ้นบนคอร์ตแต่ทว่าทางด้านมาฮอนด้วยความที่อืมมันเร่าร้อนอะเลือดเลือดนักเลงมันเร่าร้อนฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยเข้าไปร่วมด้วยเลยฮะ คิดดูฮะ ขนาดเป็นการทะเลาะกันของ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ นะ มาฮอนยังบอกว่าไม่ได้ ผมขอเข้าไปด้วย แล้วก็ไปผลักฮะ ไปผลักลิซ่าเลสลี่ แล้วก็ล้มลงกับพื้นเลย เนี่ยแหละฮะ คือเหตุการณ์ฉาวครั้งหนึ่งเหมือนกันของทางด้านริกมาฮอน แล้วก็ทางด้านข่าวเขาบอกว่ามันเปรียบเทียบได้เลยนะกับ Malice at the Palace เพราะฉะนั้นผมถือว่าน่าจะเป็นครั้งที่รุนแรงอยู่และแน่นอนฮะ ทาง ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ฮะ ได้ลงโทษโดยการพักฮะทางด้านมาฮอนไป สอง เกม เรียกได้ว่าเอาจริงแล้วนะ มันสมควรมากกว่านั้นด้วยหรือเปล่า เพราะการที่ไม่รู้นะสำหรับผมการไปผลักผู้หญิงถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักกีฬาเนี่ยมันก็ไม่สมควร และยิ่งด้วยตัวเองเนี่ยก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ทั้งในและนอกสนาม เพราะฉะนั้นอันนี้แหละฮะคือสิ่งที่แย่สำหรับมาฮอนนะ โดยเฉพาะว่าที่เขาจัดมาฮอนอยู่ใน list นี้เพราะว่าโอเคคนอาจจะไม่ได้มีความเก่งเท่าคนอื่น แต่ความดิบเถื่อนเนี่ยก็คือเป็นตัวนำเลยครับในการที่อยู่ในชุด Bad Boy Piston ใน Back to Back Championship อันนี้มาถึงคนถัดไปครับ นั่นก็คือทางด้าน Dennis Rodman นั่นเอง เขาเล่นให้กับพิสตันนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดหก ถึงปี หนึ่งเเก้าเก้าสาม ใส่เบอร์ สิบ และเล่นเป็น power forward นั่นเองฮะ แน่นอนว่าหลายๆ คนผมแทบจะไม่ต้องอธิบายความเถื่อนของคนคนนี้ฮะ ไม่ใช่แค่เถื่อนในการแบบว่าเอาตัวปะทะเอาตัวเข้าแลก แต่ว่าการเล่นของเขาเนี่ยมันสุดยอดจริงฮะ ทั้งการ defense ทั้งการ rebound เรียกได้ว่าถ้าโหดยังไงก็คือเขาได้ defensive player of the year นะครับ ในตอนที่เล่นกับ Piston ด้วยในปี แปดเก้า เก้าศูนย์ แล้วก็ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง นั่นเองฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องที่พิสูจน์แล้วครับว่าทางด้าน Dennis Rodman เนี่ยเก่งจริงๆฮะ รวมถึงการที่เขาไม่เคยกลัวใครเนี่ย ไม่ใช่แค่ไม่กลัวใครในการที่แบบว่าจะต้องแบบเผชิญหน้าเมื่อมีเรื่องนะ เขาพร้อม fight ทุกคนอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนรู้ฮะ แต่ว่าเขาพร้อมชนกับคนตัวใหญ่เสมอฮะในการเล่นเกม rebound เขาเป็นทั้ง rebounder ทั้งเป็นแบบ scorer ในยามจำเป็น เป็นทั้งคนชน แต่แน่นอนฮะ ทุกอย่างที่ทางด้าน Dennis Rodman ทำเพื่อให้ Piston ชนะนั่นเอง และสิ่งที่ลืมไปไม่ได้นั่นคือ look ของ Dennis Rodman ครับ คือ look กับนิสัยของเขาเนี่ยมันเหมือนจะขัดขัดกันนิดหน่อยนะ เพราะว่า look เขาดูเป็น bad boy มากๆนะ แต่ว่าจริงๆผมรู้สึกว่าเขามีความติสอยู่ในตัวนะ ถึงจะแบบออกแนวเกเรออกแนวอะไร แต่ผมว่ามันคือความติสอยู่ร่วมในนั้นด้วย แล้วก็การที่เขาสร้างวีรกรรมไว้มากมายฮะ หลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินกัน มันยิ่งเสริมเลยฮะ มันยิ่งเสริมให้ทางด้าน Rodman เนี่ยดูเป็น bad boy มากขึ้นไปอีกฮะ และนี่แหละฮะคือตัวผู้เล่นสำคัญเลยที่ทำไมแบบว่าพอเห็นหน้าแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยุค Piston bad boy แม่งโคตร bad boy เลยวะแล้วเดี๋ยวเราไปดูอันดับหนึ่งกันฮะ ผมว่าหลายๆ คนคงเดาไม่ยากกันนะ อันดับหนึ่งครับ นั่นก็คือทางด้าน bill Laimbeer นั่นเอง เขาเล่นกับ Piston ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับ ใส่ยูนิฟอร์มเบอร์ สี่สิบ แล้วก็เล่นเป็นเซนเตอร์ เท่าที่สังเกตเนี่ยวงในของทางด้าน Detroit Piston เป็นขาโหดทุกคนเลยนะครับเนี่ย และแน่นอนครับ Bleacher Report เปิดด้วยคำแรกเลยครับว่า bill Laimbeer เนี่ยก็คือเทพเจ้าแห่งสงครามชัดๆนะฮะ เพราะว่าเขาพร้อมสู้อะพร้อมสู้แทนทุกคนนะ แล้วก็สู้ให้ตัวเองด้วยแล้วนะ แล้วก็เขาก็บอกด้วยอีกว่าเขาเป็น baddest of the bad boy ก็คือในกลุ่ม bad boy ที่ว่าแม่งแบบเถื่อนแล้วอะ bill Laimbeer ฮะคือคนที่เถื่อนที่สุดนั่นเอง ทางด้าน Bleacher Report เนี่ยได้ให้คำนิยามว่า rough and dirty เลยนะ ก็คือแบบโหสกปรกมากทำทุกอย่างที่ตัวเองชอบแต่คนอื่นแม่งโคตรเกลียดเลยฮะ แล้วก็เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่สนใจคนคนอื่นเท่า bill Laimbeer แล้วคือกูจะเอาอ่ะ แล้วก็การเล่น physical play ของเขาการเล่นแบบไม่สนใจใครของเขาเนี่ยฮะ มันทำให้เกิดเรื่องมานักต่อนัก แล้วก็เรียกได้ว่านับไม่ถ้วนดีกว่านักต่อนัก ผมว่ามันยังเบาไปฮะ แล้วรวมถึงการที่เขาเนี่ยเล่นได้ดีแบบนี้นะ การ defense เนี่ยก็โหดครับ มันทำให้ bill Laimbeer ติด All Star ถึง สี่ ครั้งเลยทีเดียว แต่ที่หลายๆ คนลืมแล้วก็มักจะไม่สังเกตคือเกมบุกของเขาครับ ที่มักจะโดนลืมว่าเฮ้ยเกมบุกของเขาเนี่ยก็เอาเรื่องนะฮะ และแน่นอนเราก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะการที่ทีมจะคว้าแชมป์เนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบที่ลงตัวแล้วหลาย ๆ คนก็ต้องเป็นแกนหลักของทีมได้ด้วย ซึ่งเขาคือ หนึ่ง คนในนั้นครับ รวมถึงทางด้าน bill Laimbeer เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าการ offensive ของเขาก็ใช่ย่อย เขาเลยจบ top ไฟว์ all time score ของทีม history ของ Detroit นะฮะ แสดงว่าการบุกของเขาก็เอาเรื่อง รวมถึงนะทางด้าน bill laimbeer ยังเป็น Piston all time leading rebounder อีกด้วย ก็คือ rebound ได้เยอะที่สุดฮะสำหรับ Piston นี่แหละฮะ คือคนที่โหดที่สุดของทางด้าน Detroit Piston ยุค Bad Boy และนี่ก็คือเรื่องราวครับของ Piston ยุค Bad Boy นะ ขอโทษด้วยที่ผมอาจจะเกิดไม่ทัน แล้วก็อาจจะนำข้อมูลอะไรต่างๆ มาไม่ครบถ้วนมากนะ เพราะว่ามันน่าจะมีอีกหลายอย่างมากให้ได้พูดคุยกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้เรื่องอะไรเนี่ย แล้วก็อยากเล่าเรื่องอะไรนะฮะ มาแชร์ประสบการณ์ที่เคยดู Detroit ยุค Bad Boy กันได้นะ ผมว่ามันน่าจะสนุกพอสมควรเลย แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์รวมถึงช่วยผมกด subscribe ด้วย จะขอบคุณอย่างมากสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ